สวัสดีครับผม สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนนะครับ มื้อนี้หน้าตากะสิบ่ค่อยสดใสปานใด เพราะว่านอนบ่อิ่มนะครับผม มื้อนี้พ่อจ๋ากะสิมาฝากนะครับ ฝากถึงพี่น้องชาวเน็ตหลายๆ คนนะครับ ที่ไปร่วมคอมเมนต์นะครับ ในคลิปนะครับ วันปิดฤดูกาล วันที่อีหล่าน้อย มื้อที่อีหล่าน้อยงอแงนะครับผม ผมอยากบอกว่า <coughs> สาเหตุที่พ่อจ๋าได้ตำหนิอีหล่าต่อหน้าชาวเน็ตต่อไลฟ์สดนะครับ ถามว่าคิดก่อนบ่ คิดดีแล้วครับ คิดดีมากนะครับ เพราะว่าผมนี่ผ่านโลกโซเชียลมาทุกรูปแบบแล้ว บ่ว่าสิเป็นนะครับ ตอนที่ตกลงต่ำสุดนะครับ ตอนที่ขึ้นสูงสุดในชีวิต หรือว่าตอนที่ถืกชม ถืกย้อง แล้วก็ตอนที่ถืกด่าทัวร์ลง ผมเจอมาทุกรูปแบบแล้ว แล้วก็ผมก็รู้ความว่ากลยุทธ์นะครับ กลยุทธ์หรือว่านิสัยของคนเล่นโซเชียลนี่เป็นแบบใด ผมจึงตัดสินใจได้เว้าไปในมื้อนั้น ถ้าเกิดว่าผมบ่เว้านะครับ ถ้าเกิดว่าผมบ่เว้า หรือผมบ่จับไมค์มาเว้าให้ลูกต่อหน้าหมู่เจ้า รู้บ่ว่าคลิปนี้นี่สิถืกเอาไปตัดลงติ๊กต็อก ทำให้สังคมติ๊กต็อก สังคมชาวเน็ตบ่รู้เรื่องรู้ราวมาคอมเมนต์ แล้วก็ผมเชื่อเลยว่าคนเห็นใจลูกข่อยนี่น้อย หันปล่อยคลิปนั้นไปเลยนะ คลิปที่ผมบ่ได้ด่านะ ถ้าเกิดว่าผมบ่ด่าลูกนะ ร้องไห้ทำไม ไม่พร้อมขึ้นเวทีทำไม งอแง เริ่มแล้วไม่มีเลือดศิลปินอย่างนั้นอย่างนี้ มันต้องมี ผมบอกเลย มันต้องมีนะครับ เพราะมันมีคนที่ไม่ชอบลูกผมอยู่แล้ว มีคนฮักก็ต้องมีคนซัง มันก็เรื่องธรรมดานั่นแหละ แต่มันต้องมีอยู่แล้ว แต่ผมก็เลยตัดสินใจที่จะไปเว้า เพื่อหยังครับ ผมคิดว่าทุกคนต้องโฟกัสมาที่ตัวผมผู้เป็นพ่อ คนสิโฟกัสอีหล่าน้อยลง เอาไปมาคนก็สิไปเข้าใจลูกข่อยคือตอนนี้แหละนะครับ พี่น้องก็เริ่มกลับไปเข้าใจลูกว่า เอ๊ะ สงสารอีหล่าแท้ พ่อจ๋าคือด่าคักแท้ พ่อจ๋าคือเว้าให้ลูกไห้ คือใส่อารมณ์ใส่ลูกคักแท้ ผมบอกเลยครับว่านี่คือสิ่งที่ผมตั้งใจอยู่แล้วนะครับ อย่างน้อยหมู่เจ้าด่าผม ผมแข็งแรงกว่าลูกนะครับ ผมปกป้องลูกได้นะครับ อันนี้คือความคิดของผมนะครับ ที่ผมตัดสินใจสอนลูกต่อหน้าสังคม แล้วสังคมก็เลยบอกว่า สังคมเลยบอกผมว่า ทำไมไม่สอนลูกอยู่หลังบ้าน มาสอนต่อหน้าไลฟ์สดทำไม ไม่กลัวลูกอายเหรอ อย่างอื่นน่าอายกว่านี้ อย่างอื่นน่าอายกว่านี้ สิ่งผิดพลาดน่าอายกว่านี้ สิ่งผิดพลาดน่าอายกว่านี้ สิ่งไร้สาระน่าอายกว่านี้ การสอนคนให้เป็นคนดีนะ บ่มีหยังน่าอายหรอกครับ และที่สำคัญผมสอนต่อหน้าหมู่เจ้านี่ หมู่เจ้ากลับมาว่าให้ข่อยว่า บ่เหมาะสม บ่เหมาะสม เฮ็ดบ่เหมาะสม แล้วมื้อหนึ่งผมสอนหลังบ้านมานี่ ผมสอนลูกผมหลังบ้าน โดยที่พี่น้องบ่เคยเห็นเลยว่า นก พงศกรสอนลูกจั่งใด แล้ววันหนึ่งเขาเฮ็ดผิด เขาทำผิดพลาดขึ้นมา เป็นจั่งใด บักนกมึงคือบ่สอนลูกมึง มึงเคยสอนลูกมึงบ่นี่ว่าอย่าเฮ็ดจั่งซั้น อย่าเฮ็ดจั่งซี้ นี่แหละครับ นี่แหละเขาเอิ้นว่า คนเอ้ยคนหัวมนกินข้าว ไผนอเจ้าจั่งเอิ้นชื่อว่าคน หน้าก็เป็นสีมนๆ ฮูดังซอวอ สมองคนละการ สมองคนละรูปแบบ ความคิดก็ยิ่งต่างกันไป แต่ที่มาอัดคลิปเว้ามื้อนี้ บ่อยากมาว่าหรือมาด่าไผ แต่อยากมาบอกรายละเอียดซื่อๆ ว่า การที่เป็นศิลปินได้นะครับ ต้องยอมรับข้อผิดพลาดตัวเองให้ได้ ยอมรับคำติชม ยอมรับคำด่าให้ได้ โดยเฉพาะคำด่าของผู้มีพระคุณ หรือว่าคำด่าของพ่อของแม่นะครับ พ่อแม่ผมนี่ก็ฮ้ายผมคือกันครับ อยู่เฮือนเทิงฮ้ายเทิงด่านะครับ แล้วก็ผมเฮ็ดผิดต่อหน้าคน พ่อกับแม่ผมก็ด่าผมต่อหน้าคน เพื่อให้ผมได้ปรับปรุงโตนะครับ มิฉะนั้นฝากคนที่ไปคอมเมนต์ว่าบ่เหมาะสมเนี่ย ไปบอกลูกบอกเต้า ไปสอนลูกสอนเต้าแหน่เด้อครับ สอนลูกสอนหลานเจ้าของ อย่าสอนแต่อยู่หลังบ้าน สอนอยู่หน้าบ้านนำ หาเทื่อมันไปหาด่าคน ไปหาซี้หน้าด่าผู้หลักผู้ใหญ่ ก็บ่แม่นว่าสิเอาไปสอนอยู่บ้าน ไปสอนอยู่เฮือน อีหล่ามึงอย่าเฮ็ดจั่งซี้อีกเด้อ เด้อหล่าเด้อ เชื่อพ่อ เด้อลูกหล่าเชื่อแม่ เจ้าสิไปเว้าจั่งซั้นอยู่บ่ ผมแนะนำครับ ซี้หน้าด่าลูกเจ้าต่อหม่องหั้นเลย เพื่อให้ผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นได้รู้สึกว่า เออ เจ้าสอนลูกสอนหลานเจ้าได้ เจ้าบ่ได้โอ บ่ได้เอาใจแต่ลูกแต่เต้านะครับ นี่แหละ เรื่องนี้ก็คือกันนะครับผม สำหรับพี่น้องอาจจะมองว่าเป็นเรื่องธรรมดา แต่สำหรับคนที่จะฝึกคนผู้หนึ่งให้แข็งแกร่งได้ มันไม่ใช่เรื่องธรรมดานะครับ มันเป็นเรื่องที่น่าซีเรียสมากๆ นะครับ ผมก็เชื่อว่าลูกผมก็สิบ่เป็นแบบนี้อีก ตั้งแต่มื้อนี้จนฮอดมื้อเขาโตนะครับ เพราะเขาก็อาจจะจำในคำที่พ่อเว้าในมื้อนั้นได้แล้ว